ก็ยังอยู่ที่ การ แกะเพลงนะครับ เพราะว่า ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ เพลงที่ นักร้องที่ส่งมาให้นักดนตรีล่วงหน้านะครับ เราเป็นนักดนตรีเราก็ต้องทำหน้าที่นะครับ ทำหน้าที่ของนักดนตรีนะครับ ส่วนนักร้องเขาก็ทำหน้าที่ แกะเนื้อนะครับ ก็ทำตามหน้าที่แต่ละคนให้สมบูรณ์ให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ นักดนตรีหรือว่านักร้องศิลปิน ทั่วไปเลยครับ ภาพรวมๆนะครับ ก็การทำงานก็จะแบ่งภาคกันอย่างนี้แหละครับใครมีหน้าที่อะไรก็ต้องรับผิดชอบกันไป ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ดีมากแต่ก็ทำให้ดีที่สุดนะ ตามหน้าที่ของเรานะครับ มันเป็นอาชีพนะครับ เมื่อก่อนก็จะบอกว่าเป็นอาชีพเสริมนะ เดี๋ยวนี้ มันสามารถเป็นอาชีพหลักได้นะนักดนตรีนะครับ ทุกอาชีพมีเกียรติมีศักดิ์ศรีหมดนะครับ และก็มีความมั่นคง จะมั่นคงหรือไม่มั่นคงอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนะครับ เหมือนที่เขาบอกว่าช่วงที่น้ำขึ้นให้รีบตัก หรือว่าช่วงที่มีชื่อเสียงนะครับ มีงานมีเงินนะครับ ต้องเก็บเงินนะครับ ศิลปินนะครับ แต่ทั่วไปนะทั่วไปที่เห็นกันนะครับ บอกว่าตกอับ หมดสภาพบ้าง ก็เพราะตัวเองทั้งนั้นแหละครับนะครับนะผมก็อยู่ในวงการนี้มา โอ้ตั้งแต่ อายุ 16 นะ อยู่กับวงการดนตรีนี่นะก็เห็นมาเยอะนะครับก็เลยพูดไปตามที่เห็นนะครับ นะครับ ไม่มีตกอับทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราทุกอย่างเป็นอาชีพได้ มีความมั่นคงหมดทุกอาชีพนะครับ เป็นอาชีพที่มีเกียรติทุกอาชีพเลยนะครับ ที่ ทำงาน หาเงินโดยสุจริตมีเกียรติทุกอาชีพนะครับ มีศักดิ์ศรีทุกอาชีพเลยนะครับ นักร้องนักดนตรีศิลปินหรือว่าทุกอาชีพนั่นแหละครับนะก็ ต่างคนต่างทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะ ใกล้จะออกพรรษาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์ที่ผมใช้แกะเพลงครับผมทุกเพลงจะใช้อุปกรณ์ตัวนี้แกะ ที่บ้านนะครับ แล้วเวลาไปเล่นบนเวทีจะมีเอฟเฟกต์อีกชุดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เล่นเวทีเล็กๆนะครับ พอได้เวทีเล็กนะ แต่ถ้าเวทีระดับใหญ่ๆไม่ไหวเคยไปลองนะครับ ไม่ได้นะครับ คือ มันไม่ได้ก็แล้วกันนะครับ ก็ใช้ซ้อมหรือว่าอาจจะเป็นเวทีเล็กๆกินเลี้ยงใน ห้องประชุมเล็กๆได้นะครับ นี่คืออุปกรณ์ของผมที่ใช้แกะเพลงนะครับ หัวแอมผมนะครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับหัวแอมผมเนี่ย คิดแล้วเอ๊ะเราก็โอ้โหนะครับ ก็พยายาม ที่จะใช้นะ ใช้ให้เป็นประโยชน์ให้มากที่สุดนะ ตัวนี้ซื้อมาไม่ถึง100นะครับเนี่ยถึงเป็นกำลังใจทุกท่านขอให้มีความสุข มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน เฮงๆปังๆทุกวงนะครับ